ลูกทุ่งยุคใหม่ เวทีลูกทุ่งยิ่งใหญ่ติดตามชมได้ที่เวทีไทย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเวทีไทยขอต้อนรับคุณพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณจิน
ขออนุญาตนะคะ
ะ
เป็นอย่างไรบ้างคุณจิน
ขออนุญาต
อ่า
เป็นไง
โอ้
เดี๋ยวเรา
บ้างครับ คุณจินครับ
ตกใจ
โห
ตกใจสิครับก็เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ตก ก่อนอื่นก่อนอื่นต้องกราบก่อน <laughs> กราบมากๆค่ะ
ครับ โอ้โห นะฮะ
ค่ะเพราะว่าอู้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
เพราะว่าพี่จินไม่ทราบมาก่อน
เมื่อกี้เห็นเห็นช็อกเลยนะ
ไม่ไม่รู้อะไรทีมงานเดี๋ยวต้องไปว่าพี่อมร
ค่ะ
<laughs>
ต้อง
โอ้
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนแรกเราบอกว่าเราเชิญคุณบานเย็นรากแก่นมาเพราะ
เหงื่อแตกเลย
ครับ
ว่าเป็นหมอลำที่คุณจินปลื้มนะคะแต่
เหมือนกัน
ครับ
ว่าเราเซอร์ไพรส์กระทันหันเปลี่ยนตัวเป็นคุณพิมพ์ใจที่เป็นอีกหนึ่งคนที่คุณจินปลื้มไม่แพ้กัน
ครับ
ใช่ทั้งสองท่านเลยก็ว่าได้นะคะ
นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะแบบว่า
นี่
ขออนุญาต เรียกแบบกันเองเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เคยชินนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ธรรมชาติเลยครับ
ครับ จริงๆแล้วถ้า
เรียกเรียกพี่เอาเรียกพี่
อ่า อ่าเรียกพี่นะ
เรียกพี่ค่ะ
ครับ
ก็พี่ยิ้ม เป็นเป็นครูเพลงคนแรกของจินก็ว่าได้ซึ่งเป็นคน
ครับ
อืม
ฝึกซ้อมให้จินบทเพลงพลังรักเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ครูครูพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยก็ไม่มีเพลงพลังรักเพราะว่าจิน
ครับ ครับ
อืม
เองเนี่ยเพิ่งร้องหมอลำเป็นครั้งครั้งแรก
อ๋
ครับผม
แล้วลูกเอื้อนอะไรนี่ได้จาก
อด้วยเพลงนี้
แหม
ได้จากครูทั้งหมดเลยอะ
ครับ
จ้า
ค่ะใช่
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
หลายหลายท่านอาจจะยังสงสัยนะครับ
มาก
ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ วงการหมอลำเพลงดังอันดับหนึ่งนี่คนนี้เลยนะฮะ คุณพิมพ์ใจนี่เองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้ว โดยเฉพาะเพลงสายตาพิฆาตรักนี่ โอ้โห
อ๋อ
หนุ่มๆนี่หลงกันเป็นเกลียวเลยนะครับ
แล้วโชว์กันสดๆบนเวที
ค่ะก็
ใช
ได้ไหม
่
ใช่ และเพลงนี้เป็นเพลงที่คุณจินตหราเนี่ยมาฝึกใช้ในการร้องหมอลำด้วยใช่ไหมฮะ
รบกวน โอ้ถ้างั้นต้องให้ร้องประชันกันสดๆ
ใช่
สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
บนเวทีได้ไหมคะ
ก็
ครับ
รู้สึกว่าดีใจมากนะคะที่มีวันนี้ซึ่งทาง รายการของเราก็โทรไปบอกเมื่อคืนนี้เองนะคะ
อ่า
ก็เลยมาด่วนมาเจอกับจินตลาซึ่งเขามีแววอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คนนี้ตั้งแต่พิมพ์ใจเจอเขาปุ๊บก็รู้เลยว่าเขาต้องไปที่ไกลแน่
อื
เขา
อ๋อ
ม
มีแววฉลาดมีแววเก่งในตัวของเขาทุกอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
แค่สอนนิดเดียวเขาก็ไปไกลกว่าอาจารย์อีกด้วยนะคะ
ไปเลย จริงเหรอฮะ โอ้โห เป็น
ใช่
อ๋อ
คนที่
ฮะไกล
ค่ะขอบคุณ
ถ้างั้น
แน่นอนอย่างน้อยเขาต้องผ่านโคราชมาก่อนฮะกว่าจะมา
มากค่ะ
ครับ
อ๋อแน่นอนอ่ะ
ถึงกรุงเทพ
ไม่ใช่คนละอันกัน
อยากฟังแล้วค่ะรบกวนร้องประชันกันเลยได้ไหมคะ
สักหน่อยได้ไหมฮะ ครับ
ค่ะ
ฟังสายตาพิฆาตนะคะ
ค่ะปรบมือ
ครับ
ค่ะ
ด้วยค่
ขอบคุณ
โดย
ะ
ค่ะ
คุณพิมพ์ใจ
ค่ะขอร้องเลยนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ
อันนี้เคยประสานตาอายขึ้นเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปั่นในอุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าคืนที่หาวมองกันเป็นสะบานบ่คูสู้ จากรักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่ซุ่ม คือตาอายส่องบ่วาง โอ้ย นา
ลุก
ตามองตาพระอุระไว้วัน
จ้ะเออเออ
ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันจะงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเจตจำนงว่าตานั้นคงไม่เปลี่ยนไป ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนกันงำมันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาเธอปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันเหมือนน้ำมันมาลาดไฟ มันร้อนรนแทบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาขากันแน่ หมายมาขาหรือมาขากันแน่พอมองเห็นกันแท้ในเล่เหลี่ยมตา จันจำฟ้ายังมีเมฆมาบังประสาอย่างสาคนสิบ่มีแนวเปื้อน เลือนล่างลายเอาหัวใจออกห่างปล่อยให้ตาน้องข้างพอมาจ้องลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตาหนอง เคยมองจ้องกันทุกมือแทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมื่อ เขามองผ่านทำให้เราไปเขินก็ไม่กระเชิญสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่ที่ข้ามองแล้วบังอาจเป็นเพชรฆาตรำปาย น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหล ทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมา บอดสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มยัดตาให้พี่กันทันใด จันใจด่างตาพี่กลางสองหน่วย จันใจด่างตาพี่กลางสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยว่าเป็น ความแรง เอาไปแจมตาพี่ขาดทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังที่สมใจน้อง
โอ้โห สุดยอดครับอ่ะปรบมือดังๆหน่อยนะครับ
เสียงไม่มีตกจริงๆ
โอ้
ครับวัน
พลังเสียง
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ
ขนลุก
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมารายการเราวันนี้นะคะ
คนลุก ครับ ถูกต้องครับ นี่คือต้นแบบเพลงหมอลำของคุณจินตหรานั่นเองนะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับและมาพบกับชายหนุ่มที่มีความคุ้นเคยกับคุณจินตหรามากที่สุด
ครับโอ้ ฮะ มีคนที่คุ้นเคยคุณจินตหรามากกว่าผมอีกเหรอฮะเนี่ยเป็น
เขา
ค่ะ
ใครครับ อยากจะเห็นหน้าเหลือเกินครับพี่จิม่
ใช ใช่ค่ะพี่จิ้มชัวร์หรือมั่วนิ่มคะเนี่ย
ถูกต้อง
ชัวร์ป๊าบเลยน้องเอผู้ชายคนนี้สนิทสนมกับจินตหราตั้งแต่ตอนเข้าวงการใหม่ๆเลยนะครับถึงขนาดยืนรอจินตหราจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
ฮะ
ค่ะ
นะครับยืนรออยู่จนกว่าจินตหราจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีพอจินตหราขึ้นไปร้องเพลงแล้วแทนที่เขาจะกลับนะครับเขายืนรอจนกว่าจินตหราจะร้องเพลงเสร็จแล้วกลับไปพร้อมๆกัน
เฮ้ย พี่จิมฮะ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าสนิท
เออฮะฮะ
อย่างนี้มันทำลายหัวใจผมมากเลย
สนมแล้วจะเรียกว่าอะไร
ผมอยากจะรู้เหลือเกินเขาเป็นใคร ผมทนไม่ไหว
พี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆบี
แล้วพี่
ใจเย็นค่ะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าวันนี้เขาจะมาร้องเพลงคู่กันนะครับ
ยังไงฮะ
ค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับจินตหรา พูนลาภและบุคคลที่จินตหราคุ้นเคยที่สุดครับ
ใครนะ
เป็นชายหนุ่มผู้นี้ครับ
อ่ะไปดูกันเลยครับ
มาหาเมียที่ไรละใจมันชอบ ไอ้นั่นแต่มุกกินเหล้าแต่เช้าจนค่ำตั้งแต่มีเมียคนนี้ไม่มีชึกช้ำจมยุ่มมัมมัมจังสั้นเบิดเดือนเบิด
เจ้ากาคือกันนั่นล่ะอย่าว่าแต่คอยคอยจำไว้ใบบ่แม่นเงินเจ้านี่ตีกินเหล้ามามาสิมาบ่แม่นสักทีก็เพราะสามีเซตังคอยจังได้ว่า
เจ้าจมให้คอยแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจังใดละเมียจา จักหยังบ่หยังดอกนาพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าดาขึ้นโลด
ข้าเจ้าจะเล่าเมื่อใดข่อยสิเศร้าให้ข่อยสิกราบไหว้บุญรักขันเจ้ายอมอด
เก่งเก่ง
ก็เพิ่งเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธบัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบอกคิดเบิ่ง
บ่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 กินเหล้าจ้าเถอะ
ถ้าเจ้าบ่กินเหล้า
เบียร์
ข่อยเองก็สิบ่ให้
เจ้าจมให้คอยแต่เศร้าบ่ให้กินเหล้าจังใดละเมียจ้า จักยังบ่ยังดอกนาพอแกงออกมาก็เป็นอันว่าดาขึ้นโลด
ขันเจ้าจะเล่าเมื่อใดข่อยสิเศร้าให้ข่อยสิกราบไหว้พุ่นละขันเจ้ายอมอด
เอาเอาเอา
ข่อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธบัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบ่คิดเบิ่ง บัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบ่คิดเบิ่ง
บัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบ่คิด
บัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบ่คิดเบิ่ง
กินเหล้าหมดเงินนั้นบ่คิดเบิ่ง บัดกินเหล้าหมดเงิน
บัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบ่คิดเบิ่ง
บ่คิดเบิ่ง
บัตตีไก่หวดก็ดันบ่ขึ้นเบิง <laughs> ชอบตีไก่ <laughs> ชอบไก่ชน
ขอบคุณครับ
โอ้โหแหมนึกว่าใครคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะครับเวทีไทยยินดีต้อนรับครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ครับท่านค
ับ
ะ
เอางงไหม
รับท่านครับท่าน
แหม
เนี่ยงงไหมเนี่ย
ครับท่าน
เออนึกว่าใครพี่
ครับท่าน
คิดว่าเขา
ชายของเรานี่เองนะฮะ
คิดว่าเขาต่างคนต่างดังใช่ไหมจริงๆเขาคุ้นเคยกันนะครับ
เออ นั่นน่ะสิครับแหม
เอามีที่มาที่ไปผมก็ยัง
นะ
ใช่ผมนึกว่าเป็นคนอื่นแหมเป็นพี่
งงเลย
เออ
ก็โอเคไม่ว่ากัน
อ
อ้าว
น่าน่ะ
ืม
โอ้ยมิ
สินะครับเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็แป๊บนึง
ออกอาการหวงก้าง
เอางี้เอางี้ถามนิดนึงนะครับ
ครับว่าไง ครับท่าน
ตามประวัติศาสตร์แล้วตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับใคร
ครับ
เออเออ
สองคนนี้ใครเข้าวงการมาก่อนครับพี่
เออ
ค่ะ
เออเชื่อเจ้าปฏิศาสตร์
เดี๋ยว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 
ประวัติศาสตร์ย้อนอดีตไปเลยนะ
เดี๋ยวรู้ป่ะคะเขาชอบทำแบบเนี้ยพี่
อะไรครับ
เป็นอะไรครับพี่ทำอะไรฮะ
พรศักดิ์
เริ่มผูกเริ่ม
ยังไง
ล่วง
อ๋
บอกแล้ว
ปืน
อ
ล่วงปืน
ครับ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ล่วงปืน
ผมดังมาก่อนน้องเขาเพราะน้องเขา
อ๋อเข้ามาก่อน
อ๋อ
ทีหลังฮะบอกว่าผม
ครับ
อืม
ผมดังก่อนนะ
ครับ
ผมนานครพนมพวกลอยแพ
ครับ
ค่ะ
ทีหลัง
ไม่ใช่ยังไง
แล้วแล้วที่พี่จิ้มบอกว่าคุณพรศักดิ์ต้องไปยืนรอพี่จินร้องเพลงทุกคืนนี่มันคือยังไงคะ
เออ เออ
คือลักษณะว่าผมเคยทำวงสร้างวงมาก่อน
ค่ะ
เออเอาฮะ
นะครับ อพอมันมีปัญหาหน่อยก็
ครับ
เราไม่ได้มีงานที่ไหนเราก็ดูแลเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง
อ๋อ
บางทีมันร้องเพลงก็ตีกันหน่อยมันก็ไปมุดร้องอยู่หลังเวที
อ๋อ
อ๋อที่ต้องยืนรอเพราะว่า
จริงเหรอ
จินน่ะจินน่ะรู้สึกยังไงกับพี่เขาดูแลเราอย่างนี้รู้สึกปลื้มไหม
จริงเออ
ค่ะ
อบอุ่นไหม
คือคือ
ก็ถาม
อยากบอกตรงๆเลยนะคะถึงแม้ว่าจินเองจะสนิทแล้วก็พูด
ครับ
ค่ะ
คุยกันเล่นนะคะแต่ว่าพี่พรศักดิ์นี่เป็น
ครับ
โอ้คือ
ครูบาอาจารย์จริงๆเลยจินเองต้องกราบแทบเท้า
คือบอกไทย คือบอกไทยแข็งแรงเลย
อ่า
จริงๆเลยค่ะ
คือบอกไทย
เป็นคุณครูนะคะ
ในความ ค่ะ
คือบอกไทยแข็งแรงแต่
ครับ
ฝึกมาก
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะคะที่มาร่วมรำลึกความทรงจำ
เอานะ ครับ
ครับ
ดีๆแต่ว่าตามธรรมเนียมเรายังไม่ให้ไปค่ะต้องร้องเพลงเดี่ยวหนึ่งเพลงเพลงอะไรดีคะคุณลุง
ครับ ใช่แล้ว ครับ
โอ้จะเรียก
เออ ฮะอะไรนะฮะน้องเอ๊ะ
ก็ถามไงว่าเพลงอะไรดีคะคุณลุง
ถามว่า
ครับครับครับ
เพลงอะไรดีคะคุณลุง
แล้วแล้วแล้วแต่เขาจะเรียกเธอ
ค่ะ
เอ้ย
เราเอาเพลงอะไรดีล่ะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ขอร้องอย่าเรียกลุงจากพรศักดิ์ส่องแสงครับ
ส่องแสงครับอ้าวเชิญ
ขอบคุณครับ
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาเพราะหนุ่มอุบลไม่ มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอนนั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน บุญเขาพรรษาปีนี้เป็นเงาสุดเศร้าหรือดี ผู้บ่าวสาวขึ้นเขาสุขี เราแสนโศกีที่ทุ่งสีเมือง พี่ยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคือง เห็นคนใส่เสื้อเหลือง นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา กราบวิงวอนหลวงพ่อ อินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้หักคานี้มีแต่สมหวัง อย่าได้ ปาทิมสาววารินให้รักจีรัง สัญญาแห่งความหลัง บุญออกพรรษาจะมาหมายมัน สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา ว่าหนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ อ้าว มาได้ไงเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณฝรั่งด้วยนะคะ เพิ่งไปเจอกันอยู่ที่เยอรมัน มากับใครคะ ขอบคุณค่ะ น้ำตาสาววารินนะคะ ขอบคุณ สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา มวลหนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่ เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ค่ะ จะเดือนตุลานะคะ พอกับทีมงา วงใหญ่ของจินใดนะคะ พอกับแฟนๆกันได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
เอ่อวันนี้
วันนี้ก็เต็มอิ่มมากๆนะคะใครที่รักพี่จินเนี่ยต้องโอ้โห
ครับ ครับ
เต็มอิ่ม
จุใจมากๆใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องอะไรนะ
เอ่อ ขอ ขอโทษนิดนึงค่ะมี
ครับเชิญครับ
ค่ะ
แฟนเพลงมาจากเยอรมัน
อ๋
อ๋
เพิ่งเจอกันนะคะ
อนะ
อ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะมา
สวัสดีครับ
สวัสดีอยู่
you
ครับ
มารับจินตลาโกเยอรมัน ใช่ไหม
นี่เขาร้องเพลงแฟนอา
ฮะ
เมื่อไหร่ครับ
มาทำไมด้วยค่ะ ตอนที่ไปอยู่ที่นั่นนะคะเขาร้องคู่กันได้ด้วย
อ๋อ อ๋อร้องกันได้ด้วยนะครับ
อ๋อปีที่ปีที่แล้วคุณจินตลาสัญญาว่าคุณจะมาประเทศเยอรมันแต่คุณไม่มานะ
แฟนจ๋า
อ๋อ
อ๋อ
มีคำต่อว่า
นี่
ตาม
มีคำ
ไป
ตาม
ต่อว่า
สัญญากันลุก
เพลงตามเพลงไม่รักก็คงไม่มาใช่ไหม
อ๋อ
นะ
มี
ตบมือ
<laughs> จินตลา
ต่อว่า
ให้หน่อย
ฮะ ไม่
แฟนเพลง
ขอบคุณมาก
มาก็ไม่มานะครับ
มาจากเยอรมันเอาตบมือให้หน่อย
พอดี
อ่
เป็นกำลังใจ
ต้องข
า
ให้
ออภัยด้วยเพราะว่าปีนี้พอดีไปที่ฝรั่งเศส ก็
อ๋อ
ครับ
เลยเอาปีหน้าปีหน้าไป
ปีหน้าค่ะ
รู้อยู่ใช่ไหมคะ
โอ
อ๋อติดตามตลอด้เลย
ยนี่ทำไมได้มาเป็นจินตลาพูนลาภเนี่ยป่านนี้คงคุยอยู่แถวอำนาจเจริญศรีสะเกษนี่ไม่มีฝรั่งเศสด้วยโอ้
เพิ่นเพิ่นลองเพลงแฟนจ๋าได้ด้วยค่ะนี่
เขาชื่นชอบ
อ๋อ
เออ
เพิ่นลองได้
อ๋อแฟนชาวร้องไม่เป็นแต่ร้องได้มาทำไม
โอมา
มา
มา
ทำไมเออ
ทำไมโอเค
ทำไม
ใช่ใช่
โอเค
สักท่อนหนึ่งสักท่อน
ใช่ ค่ะ
หนึ่งสองสาม
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
จะเออเออ
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
เห็นไหมคะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับอาปรบ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
มือมากเลยครับ
อ้าว
เห็นไหม
ะ
แล้วมาทำไมยังไม่รู้กลับเยอรมันไปเลย
คะ
อ้าวเขาร้องเพลง
มาทำไมมาหาจินตลา
นั่นคือชื่อเพลง
มาเชียร์กัน
เพราะใจสั่งมา
อ๋อใจสั่งมา
ใจสั่งมาโอ้โห
เฮ้ยใจสั่งมา
เขา
น่า
ชาวต่าง
เขาเขา
รักมาก
ชาติที่น่ารักมากเลย
เนี่ยเขาดูทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ของจินรู้ว่าจินจะมาออกเวทีไทยบินมาเพิ่งถึงนะคะเนี่ย
อ๋อ โอ้ เหรอ
เหรอ
ครับ
คะ
ใช่
ดูทาง
อ๋อ
ค่ะ
อินเทอร์เน็ต
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
อินเทอร์เน็ต
มีเว็บไซต์ของพี่จิน
อ่ะอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เขามีการถ่ายทอดสดไปแล้วทางโน้น
มีทางผู้จัดการ
ใช่ใช่
นะฮะ
ทำให้
ผลงานได้
ค่ะเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
ตลอด
ของพี่จินติดตามข่าวสารนะคะ
ครับวันนี้นะครับเราเต็มอิ่มกับบรรยากาศของความเป็นจินตลาอีกหลากหลายรูปแบบอีกหลากหลายสไตล์ครับที่เราไม่เคยเจอเจอมาก่อนนะครับแต่วันนี้จินตลามามอบความสุขให้กับบนเวทีของเราตรงนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจินตลามากเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณจินตลาครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เวทีไทยขอให้ประสบ